สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านในวันจุยและฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ กลับมาพบกันเช่นเคยวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสามสิงหาคมเนาะ อาทิตย์ที่สิบสามแล้วเมื่อวานวันแม่ก็ แอบอิจฉาคนที่คุณแม่ยังอยู่ดูแลท่านดีๆนะครับ ดูแลท่านเหมือนท่านดูแลเราจนเติบโตโลกใหญ่มาอยู่ใน นิคมธุรกิจทั่วประเทศเนาะยังไงก็อย่าลืมบุญคุณพ่อแม่ครับการทำดีกับพ่อแม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าละอายครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งและเป็น พรอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ทุกคนพึงจะมีครับ มาสรุปในทางวันที่สิบสองครับวันแม่ใครเฮงใครปังครับก่อนจะดูในทางสิบสามเนาะ เฉพาะกิจครับหกสี่สองล่างสองห้าพิเศษสี่สามหกล่างหกสามปกติแปดสี่แปดล่างแปดสี่ วี ไอ พี ห้าเก้าสามล่างเจ็ดศูนย์อื้อหือ แอดตามมาให้สามวันติดติดแปดสี่แปดนะครับให้สามตัวไว้สามวันติดติด วันที่สิบเอ็ดก็ยังให้อยู่เลยเมื่อวานนี้วันมาสิบสองไม่ให้มาเฉยโอ้โหแล้วบนล่างด้วย เนี่ยฮานอยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะสลับช่วงนะครับ เลขตัวเดียวกันอยู่ บนกับล่างเนี่ยมันจะมาไปบ่อยนะครับ มันก็จะมีสลับบ่อยๆเนาะเสน่ห์ของฮานอยก็ต้องพึงระวังให้ดีนะครับ แม่ สายรูดนี่โอ้โหยินดีด้วยเลยมาทุกรอบเลยครับ เด่นสี่เด่นหกเด่นสี่เด่นศูนย์มาครบเลยนะสายรูดแม่แต่เจาะก็แม่ถ้าเจาะตัวเดียวก็ปังสองรอบอย่างเงี้ยเนาะ อ้าวก็ยังปังปุริเย่ครับเจาะอยู่สอง สี่ สอง สอง ห้า แปด สี่ สี่ แปด ตามแต่พอดีหัวไม่เข้าไม่หลุดนะจ๊ะมาเฮงมาปังกันต่อครับสำหรับแนวทางวันอาทิตย์ที่สิบสามสิงหาคมเนาะวันพักผ่อนวันที่สองของคนที่หยุดต่อกันสามวันลองวิกเอนอีกแล้วเนาะอ้าว เย็นย่ำเราก็มาร่ำรวยกันต่อครับพี่น้อง นะไปท่องเที่ยวหรือไปพักผ่อนที่ไหนก็ อย่าลืมครับเย็นย่ำก็แวะเข้ามาสนุกสนานด้วยกันใน สถานีแห่งความบันเทิงและ สถานีแห่งความร่ำรวยแห่งนี้เนาะ เฉพาะกิจครับหนึ่งสองพิเศษเจ็ดห้าปกติหกเจ็ด วี ไอ พี ศูนย์แปดนะ เมื่อวานนี้เด่นมาครบทุกรอบมาดูซิวันนี้ เจาะมันจะตรงไหมเมื่อวานนี้เด่นมาแต่เจาะไม่แตกนะครับมา วันนี้ทั้งเด่นทั้งเจาะดูซิว่าตรงรอบ มันจะทำงานไหมนะครับอย่าเผลออย่าพลาดครับแนวทางขอพารวยนี้เผลอวันเดียวเป็น ศูนย์เลยนะเป็นโมโหเลยฮะ แปดสอง เก้าหกเด่นวันนะจ๊ะ วันนี้นำไปเลยจ้ะยังได้อยู่เนาะช่วงบ่ายยังมีหุ้นและหวยลาวรอบบ่ายให้เล่นอยู่อ้าวลองดูครับ ห้าห้าสามสามสอง สองมาให้เลขเงานี่แหละ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ห้าห้าสามสามสองสองวันอาทิตย์ยังไง มันต้องเบิ้ลแหละวันอาทิตย์นี้เนาะอืม สามตัวให้สามชุดอ้าวสามตัวสองชุดหลังนี่เป็น เลขทะเบียนรถแอดนะครับ ทำไมแอดถึงชื่นชอบนะครับนะ ก็ต้องให้ไว้เพราะมันมีแนวจะให้เนาะ มันมีแนวจะออก <laughs> นอกตารางก็เน้นให้หมดแล้วนะครับใครชอบนอกตารางก็ตามนอกตารางอย่างเดียวเนาะใครชอบในตารางก็ ดูจากเด่นก็ใช้ได้ได้เลยหรือใคร
Don't judge me.
ชอบ
I just wish you knew.
ทั้งสองครับทั้งนอกตารางและในตารางก็เอาเด่นนอกตารางกับ เด่นวันนอกตาราง
Let's just stop.
มาประกอบกับเด่นรอบยังไงก็เฮงกับปังอ้าวขอให้ถูกหวยรวยเงินนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์เนาะคนที่กดไลค์ก็ขอให้เฮงให้ปังตลอดไปครับใครที่ยังไม่กดก็รีบกดซะจะได้เฮงได้ปังเนาะสวัสดีครับ